ความเป็นมาของชื่อยะลาที่เดิมคือ ชาละ หรือ ชาลี ยะลามลายูถิ่นออกเสียงเป็นยะลอยะลาเป็นคำมลายูยืมบาลีสันสกฤตมาใช้ คำเดิมคือชาละหรือชาลีหมายถึงแหหรือตาข่ายโอรสพระเวสสันดรขณะประสูติมีชาวพนักงานใช้ตาข่ายรองรับพระกุมาร จึงได้พระนามว่าชาลี ภูเขาลูกหนึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมืองยะลา มีลักษณะเหมือนแหหรือตาข่ายจับปลา โดยผูกจอมแหให้สูงแล้วถ่างตีนแหออกไปโดยรอบ ชาวบ้านจึงเรียกภูเขานี้ว่ายะลาหรือยะลอและนำมาตั้งชื่อบ้านนามเมืองยะลาเป็นหนึ่งในเจ็ดหัวเมืองที่แยกมาจากเมืองปัตตานีในอดีต ชุมชนเก่าของเมืองยะลามีการโยกย้ายมาหลายแห่งก่อนที่จะตั้งชุมชนที่บ้านนิบงในปัจจุบัน เช่นเคยตั้งชุมชนที่บ้านท่าสาบ และบ้านสเตง ท่าสาบปัจจุบันเป็นตำบลเขตอำเภอเมืองยะลาบ้านท่าสาบอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปัตตานี ซึ่งต้นน้ำไหละมาจากอำเภอเบตงผ่านท่าสาบแล้วไหลไปทางอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีสุดท้ายออกสู่ทะเล ทำไมเรียกท่าสาบเพราะว่าสายน้ำตรงนั้นไหลผ่านหินใหญ่ก้อนหนึ่งรูปทรงเหมือนหญิงเปลือย อยู่ในท่านั่งถ่างขาหันหน้าไปทางต้นน้ำเมื่อน้ำไหละมากระทบหินก้อนนี้มีเสียงดัง ยิ่งฤดูน้ำหลากยิ่งดังมากชาวบ้านเชื่อว่าผู้เรียนทางคาถาอาคมหากลงไปอาบน้ำหรือข้ามลำน้ำในช่วงนั้นแล้วความรู้จะเสื่อมถอยเหมือนต้องคำสาปดังนั้นต้องไปขึ้นที่ฝั่งอื่น ยะลา ชื่อท่าสาบนี้คำมลายูว่ากำปงเซอคับแปลว่าหมู่บ้านน้ำซับซับกับสาบมีเสียงใกล้เคียงท่าสาบน่าจะมาจากคำมลายูดังกล่าวเช่นกัน สเตงปัจจุบันเป็นตำบลเขตอำเภอเมืองยะลาเคยเป็นที่ตั้งตัวเมืองยะลาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ สเตงอยู่คนละฟากฝั่งกับท่าสาบ สมัยนั้นใช้เรือเป็นพาหนะสอดคล้องกับสเตงคำมลายูหมายถึงไม้ถ่อเรือหรือไม้ถ่อแพและเสียงใกล้เคียงกับคำมลายูอีกคำหนึ่ง คือซือแต แซด แปลว่าต้นสะเดา นิบงเป็นตำบลที่ตั้งตัวเมืองยะลาปัจจุบันมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นิบงเป็นคำมลายูหมายถึงต้นเหลาชะโอนชาวใต้ทั่วไปเรียกต้นหลาโอนเป็นไม้ประเภทปาล์มลำต้นมีหนามตามปล้อง ปัจจุบันยะลาแบ่งออกเป็นเจ็ดอำเภอและหนึ่งกิ่งอำเภอคืออำเภอเมืองยะลาอำเภอเบตงอำเภอบันนังสตาอำเภอทานโตอำเภอรามันอำเภอยะหาอำเภอกาบังและกิ่งอำเภอกรงปีนัง อำเภอเบตงเป็นคำมลายูหมายถึงไม้ไผ่ขนาดใหญ่คงหมายถึงไม้ไผ่ตรงเดิมเรียกอำเภอนี้ว่าอำเภอยะรม ยะรมหมายถึงเข็มเย็บผ้าปัจจุบันเป็นตำบลหนึ่งในเขตนี้ เบตงติดกับรัฐเปรัก เปรักเท่ากับแร่เงิน และรัฐเคดา ไซบุรี ชาวเบตงนอกจากเป็นไทยมุสลิมแล้ว ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน มักเป็นเจ้าของสวนยางพาราและประกอบการค้าขาย ชาวไทยเชื้อสายจีนโดยเฉพาะบรรพบุรุษที่มาจากมณฑลกวางไส ได้นำไก่พันธุ์กวางไสเข้ามาด้วย ปัจจุบันเป็นที่นิยมรับประทานนับเป็นยอดอาหารอย่างหนึ่งของเบตง ไก่พันธุ์นี้มีขนสีน้ำตาลปากและขาสีเหลืองไม่มีขนคอและขนหัวดูเป็นไก่หัวล้าน ตำนานเบตงที่เราทราบกันดีคือเคยเป็นถิ่นของขบวนการโจรจีนคอมมิวนิสต์ โดยเริ่มต้นจากโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายา เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ต่อมาปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เกิดสงครามญี่ปุ่นหรือสงครามมหาเอเชียบูรพาก็ปรากฏโจรจีนคอมมิวนิสต์ในเบตงทวีจำนวนมากขึ้น ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บ้านพักขุนวิจิตรภาษีนายด่านศุลกากรเบตงและสถานีตำรวจเบตงก็โดนโจรจีนปล้นอย่างอุกอาจกองทัพภาคที่สี่พยายามปราบโจรจีนคอมมิวนิสต์มาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ปีจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สมาชิกโจรจีนเข้ามอบตัวตามโครงการพัฒนาชาติไทย เป็นผลให้ขบวนการโจรจีนดังกล่าวทุกวันนี้คงเหลือแต่ตำนาน ปัจจุบันค่ายโจรจีนเปลี่ยนสภาพเป็นหมู่บ้านให้นักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชม ดังเช่นหมู่บ้านปิยมิตรวนาคามหนึ่งตำบลตาเนาะแมเราะ แปลว่าดินสีแดง ก่อนจะถึงตัวเมืองเบตงประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ที่เบตงมีตำนานความเชื่อเกี่ยวกับโตนี้ เป็นชื่อของรายาจาวัน รายาหมายถึงราชา จาวันหมายถึงถ้วยหรือแก้วจึงเรียกอย่างคำไทยว่าเจ้าแก้ว ถิ่นเดิมของท่านคือโกตาบารูหรือเมืองใหม่เขตเมืองรามันปัจจุบันรามันเป็นอำเภอหนึ่งของยะลา โตนี้ชอบผจญภัยโดยเฉพาะการคล้องช้างป่า จึงมีสหายคู่ใจทำหน้าที่เป็นควานช้าง คือโต๊ะมีซาปาแอยอและโต๊ะดาแมแปแซะทั้งสามติดตามช้างไปจนถึงเบตงและบ้านโกระ เขตเปรักโต๊ะนี้เก่งทางไสยเวทและรู้จักสรรพคุณพืชสมุนไพรจึงเป็นหมอรักษาโรคได้ด้วยผู้คนในเขตรามันเบตงและเปรักต่างเชื่อถือและศรัทธาท่าน ที่ประทับของโต๊ะนี้อยู่ในเขตทั้งสามแห่งนี้ เล่ากันว่ามีไก่สีขาวของโต๊ะนี้ในเขตดังกล่าวด้วย โต๊ะนี้เสียชีวิตที่บ้านโกระเขตเปรักขาวเบตงที่เชื่อถือศรัทธาโต๊ะนี้ได้สร้างศาลโต๊ะนี้ไว้ในเขตโรงเรียนเบตงวีรราชประสาน บ้างเล่าว่าโต๊ะนี้มักปรากฏร่างเป็นงูดำ ช้างหรือเสือให้เห็นเสมอ อำเภอธารโตชื่อนี้สอดคล้องกับสภาพภูมิศาสตร์ เพราะมีลำธารกว้างใหญ่ไหลผ่านพื้นที่แวดล้อมด้วยป่าเขาลำเนาไพร จนจรดเขตมาเลเซียพวกเงาะซาไกมักอาศัยอยู่ในป่าเขาแถบนี้ ถึงแม้มีกรมประชาสงเคราะห์สร้างที่พักและให้ที่ทำกิน แต่เงาะพวกนี้ไม่ได้สนใจมากนัก เพราะต้องการอยู่ตามประสาที่แท้จริงมากกว่า อำเภอบันนังสตาคำมลายูบันนังหรือเบินดังหมายถึงที่นา สตาหมายถึงต้นมะปรางรวมความแล้วหมายถึงที่นามองเห็นต้นมะปรางโดดเด่นแต่ไกล เขตบันนังสตาและทานโตแวดล้อมด้วยภูเขาและป่าไม้ โดยเฉพาะบริเวณภูเขาหลายลูกมีการทำเหมืองแร่ดีบุก วูลอแฟรมแมงกานีสและตะกั่วรวมแล้วประมาณ สามสิบ เหมืองตราประจำจังหวัดยะลาใช้เหมืองแร่เป็นสัญลักษณ์ ตำนานเกี่ยวกับการทำเหมืองแร่ที่บันนังสตา เกี่ยวข้องกับตระกูลชาวจีนฮกเกี้ยนจากเมืองซัวเถา ชื่อมุยแซ่ตัน ชาวจีนผู้นี้มาอยู่ที่เมืองสงขลาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์มุยแซ่ตันอาสาเจ้าเมืองสงขลาต่อสู้กับข้าศึก ช่วงแรกเขาและลูกน้องพ่ายแพ้เพราะหิวข้าวบ่อยเลยหมดกำลัง ต่อมาคิดแก้ตัวใหม่โดยใช้กระบอกไม้ไผ่บรรจุข้าวต้มสะพายไว้ใกล้ตัว ยามหิวก็ยกกระบอกนั้นซดทันที ในที่สุดก็ชนะข้าศึกมุยแซ่ตันได้รับแต่งตั้งเป็นหลวงสำเร็จกิจการ จางวางเมืองปัตตานีภายหลังถึงแก่กรรมเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ทายาทคนสำคัญคือนายจูไล่ตันธนาวัฒน์ภายหลังได้เป็นพระจีนคณารักษ์ในอำเภอจีนเมืองปัตตานีซึ่งเป็นต้นตระกูลคณานุรักษ์ ต่อมาด้วยความดีความชอบของพระจีนคณารักษ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานเหมืองห้าแห่งที่อำเภอบันนังสตาให้ไว้เป็นที่ทำกิน การเดินทางจากปัตตานีไปบันนังสตายุคนั้นไม่มีถนนอย่างปัจจุบัน จึงใช้เรือหรือแพถ่อไปตามลำน้ำปัตตานี ผ่านท่าสาบจนกระทั่งถึงบันนังสตาที่เหมืองแร่มีบ้านพักพระจีนคณารักษ์ และกงสีคนงานคนงานส่วนใหญ่เป็นชาวจีน วิธีขุดแร่สมัยนั้นคุณยายเป๊กแอโชสุวรรณโชติหลานพระจีนคณารักษ์เคยเล่าให้ผู้เขียนฟังว่าคนงานใช้ไม้กระดานปูเป็นรางที่ริมลำธารน้ำจะพัดพาเอาดินผ่านเข้ามาจากนั้นใช้จอบเกลี่ยดินเมื่อได้ดีบุกแล้วก็นำไปหลอมถ้าหน้าดีบุกเป็นสีเหลืองจะมีคุณภาพและราคาดีกว่าหน้าดีบุกเป็นสีขาว บันนังสตามีหมู่บ้านชื่อกาโสดเกี่ยวกับตำนานทรัพย์สมบัติในถ้ำซึ่งคนทันเป็นผู้เฝ้า เล่ากันว่ามีโอ่งบรรจุสมบัติจำนวน แปดสิบเอ็ด โอ่งเรียงเป็นเก้าแถวหรือเก้าโสดภายหลังกลายเสียงเป็นกาโสดต่อมาคนทันไม่พอใจชาวบ้านที่ยืมข้าวของไปใช้แล้วไม่คืนตามกำหนด จึงปิดปากถ้ำตั้งแต่บัดนั้นชาวบ้านกาโสดเล่าว่าคืนวันเพ็ญมักได้ยินเสียงดังออกมาจากถ้ำเข้าใจว่าคนทันคงตรวจดูสมบัติทั้งเก้าแถวอำเภอรามันคำมลายูหมายถึงชุมชนใหญ่รามันมาจากคำว่ารามา รามา หมายถึงผู้คนจำนวนมากอำเภอนี้เคยเป็นหัวเมืองหนึ่งในเจ็ดที่แยกมาจากเมืองปัตตานี ชื่อบ้านนามเมืองของเมืองนี้ยังบ่งบอกถึงการตั้งเมือง เช่นชื่อบ้านโกตาบารูหมายถึงเมืองใหม่หรือป้อมใหม่ โกตาเท่ากับป้อมหรือเมือง บารูเท่ากับใหม่ บ้านกอตอตือรีหมายถึงป้อมหรือวังสร้างด้วยไม้แก่น กอตอเท่ากับป้อมหรือวัง ตือรีเท่ากับไม้แก่น อำเภอยะหาคำมลายูหมายถึงต้นขี้เหล็กหรือต้นมูลเหล็กยะหาติดกับรัฐเคดาของมาเลเซีย และอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา อำเภอกาบังอาจมาจากคำมลายูว่าคามอแบ เกม หมายถึงต้นสีเสียด อำเภอกรงปีนังคำมลายูหมายถึงหมู่บ้านที่เห็นต้นหมากขึ้นเป็นกลุ่ม คือเป็นดงหมากหรือป่าหมาก ชื่อบ้านนามเมืองของจังหวัดยะลาที่ควรกล่าวถึงอีก เช่น หมู่บ้านวัดหน้าถ้ำชื่อวัดนี้ทางราชการยุคจอมพลป.พิบูลสงครามเปลี่ยนใหม่เป็นวัดคูหาพิมุขซึ่งมีความหมายเหมือนเดิม วัดคูหาพิมุขริมเขาภูเขาสำคัญละแวกนั้นคือภูเขาวัดถ้ำและภูเขากำปั่นที่ชื่อภูเขากำปั่นเพราะเล่ากันว่าเรือกำปั่นแล่นมาตามน้ำปัตตานีและมาจมลงที่นั่นภูเขาทั้งสองลูกนี้มีถ้ำน้อยใหญ่เป็นจำนวนมาก ถ้ำที่สำคัญคือถ้ำพระนอนและถ้ำสิงห์ ตรงหน้าถ้ำพระนอนมีรูปปั้นอสูรถือกระบองยืนเด่นตระหง่านอยู่ตรงบันไดปากทางเข้าประตูถ้ำ ภายในถ้ำมี พ่อท่านบรรทม หรือพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่วัดจากพระเศียรถึงพระบาทมีความยาวประมาณ แปดสิบสอง ฟุตเหนือพระเศียรมีรูปปั้นพญานาคทอดตัวแผ่พังพานดูสวยงาม ตำนานการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ทำนองเดียวกับการสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งในภาคใต้ คือมักเล่าถึงการนำทรัพย์สมบัติเงินทองไปร่วมทำบุญสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ที่นครศรีธรรมราช แต่ภายหลังทราบว่าพระบรมธาตุเจดีย์สร้างเสร็จแล้ว จึงนำทรัพย์สมบัติเงินทองนั้นมาสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆ เล่ากันว่าผู้ดำริสร้างพระพุทธไสยาสน์ดังกล่าวนี้คือผู้ครองเมืองต่างๆ ซึ่งภายหลังเรียกหัวเมืองมลายู และยุคนั้นผู้คนนับถือศาสนาพุทธลัทธิมหายาน รวมทั้งศาสนาพราหมณ์ฮินดู ส่วนถ้ำสิงห์นั้นมีภาพเขียนสีเป็นภาพพระพุทธเจ้าปางมารวิชัยและภาพอัครสาวก นักโบราณคดีให้ความเห็นว่าคงเขียนในสมัยศรีวิชัย ราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ นอกจากถ้ำสำคัญดังกล่าวยังมีถ้ำอื่นๆ เช่นถ้ำพระผีธรรมซึ่งพบพระพิมพ์ดินดิบเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านเล่าว่าสมัยก่อนภายในถ้ำเห็นพระพิมพ์เกลื่อนพื้นถ้ำ จึงช่วยกันหยิบไปกองไว้ตามผนังถ้ำ ครั้นกลับออกมาก็พบพระพิมพ์ดินดิบยังเปียกชื้นวางเรียงรายอยู่ตรงที่เดิมอีก เหมือนกับว่าเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเป็นเช่นนี้หลายครั้งจึงเรียกถ้ำนี้ว่าถ้ำพระผีธรรม ก่อนจบชื่อบ้านนามเมืองยะลาขอชมเชยถนนสวยที่สุดของจังหวัดนี้ คือถนนพิพิธภักดีเป็นชื่อของพระยาพิพิธภักดี เพิ่มเดชะคุปอ พระยาเมืองยะลาช่วงปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก และช่วงปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ก่อนหน้านี้มีพระยาเมืองยะลาที่เป็นมุสลิมคนสุดท้าย คือพระยานรงค์ฤทธีศรีประเทศวิเศษวังสา ถนนพิพิธภักดีร่มรื่นด้วยประดู่ต้นใหญ่ยืนเรียงรายทั้งสองฟากถนน ยามผลิดอกดูสวยงามเหลืองอร่ามตลอดทาง